สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อมื้อนี้มาลำมาลำขอเขาพี่น้อง นี่แหละครับชีวิตของหมอลำขอเขาเป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ผมจะสัมภาษณ์พระเอกใหญ่เด้อพี่น้องนี่สัมภาษณ์พระเอกใหญ่นี่ครับ คุณพ่อปรมาจารย์เลยพี่น้อง เป็นไดครับหมอลำมื้อนี้เป็นไดหมอลำมื้อนี้
โอ้แฟนๆพอใจอยู่มื้อเพิ่นว่า
อ่า
ลำดีอยู่เพิ่นว่า
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นตั่ว
งานมื้อแรก
อืมเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเชียร์แล้วเราก็
อ่า
อั่นตื่นเต้นเพราะว่า
ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ทางบ้านนำแหน่
ครับก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทางบ้านก็ได้มื้อนี้ออกงานใหม่มื้อนี้
อืมออกงานใหม่เนาะ
แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็มาให้กำลังแรงใจดีอยู่
คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาได้เด้อครับนี่ครับคอมเมนต์มาได้ผู้หล่อผู้หล่อดอกพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับพี่น้องชีวิตหมอลำนี่วันนี้มาสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์แม่ล่าบัดนี้เป็นไดแม่ล่าหมอลำมื้อแลงเป็นจั่งใดเป็นไดบัดนี้
แม่นหยังเกาะ
ลง YouTube
ลำมื้อแรก
อา
ก็คนหลายหลาย
คนหลายๆ
เออ แรงเชียร์แรงใจหลายๆเต็มหน้าเวทียาบยาบ
เออ เออ ให้เขาคอมเมนต์มาใต้คลิปบ่
อันมื้ออื่นก็สิได้ประมาณวางสิบกว่าสอบอยู่ดอกเด้อ
เออสิบกว่าสอบอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
หมอลำขอข้าวจ้า
หมอลำขอเขาเด้อพี่น้องเด้ออ่าเป็นไดอาจารย์ธงศักดิ์อ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ว่าเป็นจั่งใด
เล่นดนตรีอยู่
เล่นดนตรีบ่เออเล่นเพิ่นเล่นดนตรีอยู่เนาะนี่แหละพี่น้องนี่ครับ มาเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องมาเบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งเบื้องหลัง นี่ครับคอนฟอย <laughs> เป็นไดมามื้อนี้เป็นได <laughs>
หนาลิง
เออเอาเด้อพี่น้องนี่
คืออยู่คืออยู่หัวหน้าคืออยู่
เออเออ
คืออยู่ลูกพี่
คอนเทนต์ลง YouTube
แสบตาเว้ยใส่แสงหลาย
เออใส่เสียงหลายพี่น้องนี่ล่ะการทำมาหากินอยู่จั่งซี้ล่ะครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อครับเด้อนี่ครับนี่เดี๋ยวพระเอกเพิ่นสิออกอีกรอบสองพี่น้องพุ่นล่ะก็สิเป็นฉากสุดท้ายแล้วพี่น้องสิได้ไปเบิ่งอีกเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้พอเป็นน้ำจิ้มซะก่อนพี่น้อง เข้ามาเลยอย่าลืมฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อสงสารหมอลำแหน่ครับหมอลำบ่มีหยังส่งมันนี่แชร์มาให้ผมก็ได้เด้อพี่น้องมันนี่แชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานลูกทุ่งดวงสยามแหน่ส่งมาใต้คลิปนี่ก็ได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมคอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ครับ คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดใบประกรูดกดใบมะนาวกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ